เด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ออกไปกลางทุ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปเก็บอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆออกไปชมทุ่งค่ะ ตามมาค่ะ มาดูต้นมะเม่ากันทุกคน เป็นต้นมะเม่าอยู่กลางทุ่งนะคะทุกคน เรามาเก็บลูกมะเม่ากัน เรามาเจอต้นมะเม่า นี่เราก็จะเก็บพาลูกหมามาเล่นนะคะ ก็จะเก็บต้นมะเม่า ลูกมะเม่าไปกินมะเม่า นี่มันออกเปรี้ยวๆนะทุกคน ชิมดู อืม มันอมเปรี้ยวๆเพราะว่ามันจะสุกแล้วนะคะทุกคน นี่เก็บมะเม่ากัน ไม่มีถุงมาใส่ด้วย อันนี้มันเกิดอยู่กลางทุ่งค่ะทุกคน ต้นนี้เขาเกิดอยู่กลางทุ่งเห็นไหม เพื่อนบอกว่าเอาไปกินกับน้ำปลา เก็บได้หน่อยนึง เป็นต้นที่เขาเหมือนมันเกิดอยู่กลางทุ่งนะคะ เขาเกิดอยู่กลางทุ่งค่ะทุกคน เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันแห้งเนาะ นี่มัน อากาศมันจะ แห้งแล้ง นี่ได้พอสมควร เราใส่เสื้อก่อนเลย แมนมั้งใส่ทุกคนใส่เสื้อเหมือนเด็กเลย เดี๋ยวไปกินใส่น้ำปลานะคะทุกคน เอาล่ะค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับต้นหมากเม่านะคะ หรือว่ามะเม่ากันนะคะ ต้นที่เราเห็นนี่นะคะ แอดว่าเป็นต้นมะเม่าไข่ปลานะคะ ทุกคนเป็นพืชที่เป็นวงเดียวกันกับสกุลต้นมะขามป้อมนะคะ เขามีสรรพคุณทางยานะคะ ทั้งต้นเลยนะคะ ใช้ได้หมดทั้งต้นนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายนะคะ เป็นผลไม้พื้นบ้านที่มีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ มะเม่าไข่ปลานะคะ มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่ามะเม่า ขาเม่าผานะคะ ทางภาคเหนือ มะเม่าผา มะเม่า หรือหมากเม่านะคะ ทางอีสาน ขโมยตาครวยนะคะ อุบลราชธานี กาฬสินธุ์ชัยภูมินะคะ มังเม่าจันทบุรีนะคะ เม่าไข่ปลา ขะเม่าผา แถบทางชลบุรีนะคะ มะเม่าข้าวเบานะคะ ชุมพรนั่นเองนะคะ แล้วก็เม่าทุ่งก็จะเป็นชุมพรสงขลานะคะ แล้วก็กูแจก็แถบมาลายูนราธิวาสนะคะ แล้วก็มะเม่าไข่ปลาเป็นต้นนะคะ ลักษณะของต้นนะคะ จัดเป็นไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะคะ แต่กิ่งก้านต่ำเป็นพุ่มมีความสูงประมาณ สองถึงหก เมตรนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เขาจะชอบดินร่วนซุยนะคะ ชอบความชื้นต่ำ แล้วก็ชอบแสงแดดด้วยนะคะ สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศนะคะ โดยมักขึ้นตามป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ป่าละเมาะ ป่าชายป่าดิบ ป่าโปร่ง ป่าชายเลน เป็นต้นนะคะ หรือว่าชายฝั่งทะเล หรือว่าจะตามเรือกสวนไร่นานะคะ หลายๆคนก็นิยมนำมาปลูกนะคะ ส่วนต่างๆที่ พบได้นะคะ ตามเรือกสวนไร่นาทั่วไปนั่นเองนะคะ
มาดูผลของมะเม่าไข่ปลานะคะ เขาจะออกผลเป็นช่อนะคะ ช่อผลยาวประมาณ สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ผลย่อยมีขนาดเล็ก ลักษณะเป็นรูปค่อนข้างกลมรีหรือแบนเล็กน้อยนะคะ ผลมีขนาด ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ผลอ่อนก็จะเป็นสีขาวนะคะ ผลแก่ก็จะเริ่มแก่เป็นสีแดงเข้มจนเกือบดำนะคะ ภายในจะมี ผลมีเมล็ดประมาณ หนึ่งถึงสอง เมล็ดนะคะ ติดผลในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ ในส่วนของใบอ่อนนะคะ หรือว่าผลดิบเนี่ยสามารถนำมาปรุงอาหารได้นะคะ แล้วก็ยอดอ่อนใบอ่อนของเขาเนี่ยมีรสฝาดอมเปรี้ยวแล้วก็เป็นมันด้วยนะคะนำมาปรุงอาหารเช่นแกงเลียงหรือว่าจะใช้ต้มเป็นผักจิ้มก็ได้นะคะ ใบใช้ตำพอกแก้รังแคได้นะคะ หรือว่าใช้ผลทำเป็นยาพอกแก้รังแคก็ได้นะคะ ส่วนรากก็นำมาตำคลุกกับข้าวสุกใช้เป็นยาเบื่อสุนัขได้นะคะ เนื้อไม้เป็นสีแดงมีความแข็งแรง แล้วก็สามารถนำมาใช้ในงานก่อสร้างได้นั่นเองนะคะ เรามาดูประโยชน์ของผลสุกของลูกมะเม่าไข่ปลากันค่ะ ผลสุกมีรสเปรี้ยวนะคะ ใช้รับประทานได้ ผลดิบก็รับประทานได้เหมือนกันนะคะ ผลสุก สีม่วงแดงนะคะ จะมีสีม่วงแดงยังอุดมไปด้วยสารในกลุ่มแอนโทไซยานินนะคะ มีฤทธิ์ยับยั้งอนุมูลอิสระนะคะ ในปัจจุบันก็ได้มีการพัฒนานำมาใช้ประโยชน์มากมายนะคะ เช่นการทำน้ำผลไม้ไวน์หรือแยมนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะนำมาประยุกต์ใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์และก็เภสัชกรรม เช่น การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยา และก็เครื่องสำอางต่อไปได้อนาคตนะคะ ซึ่งเขาอาจจะใช้พฤกษเคมี และก็ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของผลมะเม่านั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นยาระบายด้วยนะคะ ใช้ผลสุกนะคะ กินแก้คอแห้ง แล้วก็แก้กระหายน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยแก้อาการท้องอืดนะคะ เห็นไหมสรรพคุณเยอะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินแบบสดกันค่ะทุกคน จริงๆแล้วนะคะ ผลสดเนี่ยเราสามารถทำเป็นตำมะเม่าก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะแอดจะมาพากินแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลย นี่ค่ะทุกคนก็คือมะเม่าหมากเม่านะคะ ที่เราเก็บมานะคะ เราก็ล้างทีนี้ กลางวันแล้วนะคะ เราก็จะมากินกับ นี่เลยค่ะทุกคน น้ำปลาพริกป่นนะคะ เราก็ใช้น้ำปลา
ประมาณ สองช้อนเนาะ แล้วก็น้ำตาลนิดน้อยนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ทำการ เทลงไปเลยค่ะ คำเตือนอย่าอย่าทานเยอะนะคะ มีน้ำตาล น้ำตาลเราละลายไม่หมดนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เคี่ยลงนะคะ อันนี้คือมะเม่านะคะที่ เกิดอยู่ กลางทุ่งนะคะทุกคน เดี๋ยว มากินให้ดู มาค่ะ เดี๋ยวเรามากิน นี่มะเม่ากันนะคะ มะเม่า คือว่าเราลองชิมอยู่ที่ตรงต้นแล้วนะคะ ก็คือเขาจะออก เปรี้ยวๆนิดนึงเนาะ เราก็เลยมาทำ น้ำปลาพริกป่น <laughs> อืม รสชาติดีแต่ว่ามันจะเค็มไปนิดนึงนะคะทุกคน แล้วเราก็จะน้ำปลาออก เพราะว่า กินเค็มมากจะไม่ได้นะคะทุกคน นี่ มากินกัน เป็นมะเม่า ที่ เขามาปลูกทิ้งไว้นะคะ กลางสวนกลางทุ่งนั่นแหละ พาแครอทไปเล่นนะคะ ก็ไปเจอต้นเขานะคะ ก็เลย เก็บมากิน คำเตือนอย่ากินเยอะนะคะ เดี๋ยวท้อง ท้องเดินเนาะ อืม เปรี้ยวๆนะคะ อมเปรี้ยว ตัดกับความเค็มของน้ำปลานะคะ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อย่าทานน้ำปลาเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ได้รับโซเดียมเยอะเนาะ วันนี้ก็มาส่งต่อนะคะ ต้นมะเม่านะคะ ต้นมะเม่าแล้วก็มากิน เก็บมานะคะ เก็บลูกมะเม่ามาให้ มาชิมนะคะ ก็มากินให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินมะเม่าต่อนะคะ ยังไงก็วันนี้ก็เจอกันเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มากินให้ดู